สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทีปัตวงศ์กิติถาวร จากสาขาวิชาโสตศอนาสิกวิทยาครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์คณิสรสังคโล จากหน่วยประสาทไสยศาสตร์ครับผม
ครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาสาธิตวิธีการทำ nasal packing ใช่ไหมครับอาจารย์ก้าว
ใช่เลยครับอาจารย์วิว ว่าแต่ nasal packing เราทำไปเพื่ออะไรครับผม
ครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับอาจารย์ก้าวก็การทำ nasal packing นะครับก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะเลือดออกทางจมูก ไม่ว่าจะไหลออกมาทางด้านหน้าของจมูก หรือว่าไหลลงคอนะครับ
สุดยอดเลยครับอาจารย์วิว แสดงว่าการทำ nasal packing นี้เราก็จะมีตั้งแต่ anterior nasal packing แล้วก็ posterior nasal packing เลยใช่ไหมครับอาจารย์วิว
ก็ถูกต้องเลยครับอาจารย์ก้าว
อย่างนี้สาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยมีภาวะเลือดออกทางจมูกนี้มีสาเหตุอะไรได้บ้างครับ เพราะปกติผมมักจะเจอผู้ป่วยมาด้วยประวัติจากเรื่องของอุบัติเหตุนะครับผม
ครับผมก็ใน field ของผมก็จะมีอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ idiopathic หรือว่าไม่ทราบสาเหตุ รวมถึงคนไข้ที่มีความดันสูงๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีในกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยที่เราทำ sinus surgery นะครับ แล้วก็จะมีในกลุ่มที่คนไข้อายุรกรรมที่มีเรื่องของ coagulopathy นะครับ แล้วก็ neoplasm เช่นของ nasal cavity เอง หรือว่าเป็น paranasal sinus นะครับ
อาจารย์วิวครับ ผมมีคำถามครับ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าผู้ป่วยคนไหนมีภาวะเลือดออกจากจมูกทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังนะครับ
ครับผมก็โดยทั่วไปนะครับถ้าผู้ป่วยยังรู้สึกตัวดีนะครับเราก็สามารถที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยนั่งหน้าตรงได้นะครับแล้วก็ถามหรือว่าสังเกตจากผู้ป่วยโดยตรงได้เลย ว่ามีเลือดเนี่ยออกจากจมูกด้านหน้า หรือว่ามีไหลลงคอมากกว่ากันนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ firm pressure ซึ่งเป็นการห้ามเลือดแบบกลายๆนะครับถ้ายังมีเลือดไหลลงคออยู่ ก็ให้ระวังไว้ว่าจะมีเรื่องของ posterior bleeding นะครับ
อาจารย์วิวครับ แล้ว anterior nasal packing นี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่ามีขั้นตอนในการเตรียมอย่างไรบ้างครับ
ก็สำหรับอุปกรณ์ในการที่จะทำ anterior nasal packing นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ เริ่มจากแพทย์ผู้ทำหัตถการก็ต้องมี headlight ที่สว่างมากเพียงพอ ให้เราสามารถมองเห็นจุดเลือดออก หรือช่องจมูกได้อย่างชัดเจน ต่อมาก็จะเป็น Xylocaine spray นะครับเพื่อลด pain แล้วก็ให้ผู้ป่วยให้ความร่วมมือในการทำหัตถการมากยิ่งขึ้น ต่อมาจะเป็น nasal speculum นะครับแนะนำให้ใช้เป็นขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถเปิดทางรูจมูกผู้ป่วยได้ เพื่อเพิ่ม exposure ที่ชัดเจน และสามารถใส่อุปกรณ์ห้ามเลือดได้สะดวกที่สุด ต่อมาเป็น Fraser suction นะครับเพื่อจัดการเรื่องของ blood clot หรือว่าเป็น blood oozing เพื่อหาจุดเลือดออก ต่อมาเป็น bayonet forceps นะครับเป็น forceps ที่ใช้จับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ห้ามเลือดได้อย่างสะดวก Antibiotic ointment นะครับส่วนใหญ่จะเป็น chloramphenicol ointment นะครับหรือ Kemicetine นอกจากที่จะเป็น antibiotics แล้วยังเป็นเรื่องของ lubricant อีกด้วย ซึ่งจะทำให้ใส่อุปกรณ์ห้ามเลือดได้ง่ายขึ้น และผู้ป่วยจะรู้สึกทรมานหรือว่าเจ็บน้อยลง ต่อมาเป็น finger cot นะครับ เป็นอุปกรณ์ห้ามเลือดที่ใช้ได้ง่าย แล้วก็แนะนำให้ใช้เป็นขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถใส่เข้าไปในจมูกได้ แล้วก็เหมาะสมกับผู้ป่วยในแต่ละรายนะครับ ในอดีตจะใช้เป็นวัสลีนก๊อซค่อยๆแพ็คเข้าไปจากข้างบนลงมาข้างล่างเรื่อยๆ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหล็กกดลิ้น เพื่อประเมินผู้ป่วยทั้งก่อนและหลังทำหัตถการ anterior nasal packing ว่าสามารถห้ามเลือดได้อย่างเหมาะสมหรือไม่นะครับ ก็ขั้นตอนการทำหัตถการนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องเป็น universal precaution ก็คือเป็น gown glove mask นะครับ แล้วก็จัดให้ผู้ป่วยนั่งอยู่ในท่าตรง หรือว่านอนหัวสูง 30-45 องศา เพื่อความสะดวกในการทำหัตถการนะครับ ใส่ headlight ให้กระชับ ไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไป ปรับโฟกัสของไฟให้ได้ท่าทำหัตถการที่เหมาะสม เพื่อจะได้ไม่ผิดสรีระจนเกิดความไม่สบายตัวในขณะทำหัตถการ ใช้ nasal speculum ขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถถ่างรูจมูกได้ แล้วก็suction เลือด ตรวจหาจุดที่ทำให้เกิดการเลือดออก ในกรณีที่เจอจะมีวิธีการห้ามเลือดอื่นออกไป เช่น chemical cauterization โดยการใช้พวก silver nitrate หรือ electrocauterization เช่นการใช้ bipolar cauterization หรือหากมี point of bleeding หรือจุดที่ทำให้เลือดออก แต่ไม่ได้ active bleeding อาจจะใช้เป็น absorbable hemostatic agent เช่น Surgicel Gel Foam เป็นต้น ถ้าหากไม่สามารถที่จะหาจุดเลือดออกได้ หรือไม่สามารถหยุดเลือดได้โดยวิธีก่อนหน้า การทำ nasal packing ซึ่งเป็น non absorbable จะเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุด เพื่อเป็นการ pressure บริเวณจุดเลือดออกในจมูก พ่น Xylocaine spray ให้ทั่วจมูก ไปบริเวณที่ septum lateral wall ของ nasal cavity แล้วก็ floor of nose ป้าย antibiotic ointment ให้ทั่วของ finger cot ใช้ bayonet forceps คีบ finger cot ใส่ finger cot ที่ชุบ antibiotic เข้าไปในรูจมูกทีละชิ้น ในแนวขนานกับ floor of nose โดยชิ้นที่ 2 จะอยู่ใต้ต่อชิ้นแรก โดยใช้ nasal speculum เข้าไปยก finger cot ชิ้นแรกขึ้นไป Recheck bleeding ที่จมูก และใช้ไม้กดลิ้นกดดูในคอ ว่ายังมีเลือดออกหรือไหลลงคออยู่หรือไม่ พร้อมส่องไฟขณะตรวจ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ก้าวสำหรับการทำ anterior nasal packing แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นการ observe แล้วก็พิจารณา off nasal packing ต่อไปครับ
โหอาจารย์วิวสุดยอดมากเลยครับ เห็นภาพขึ้นเยอะเลย ว่าแต่ถ้าสมมุติเราทำ anterior nasal packing แล้วยังมีเลือดไหลลงคอนี่เราต้องสงสัยอะไรครับอาจารย์วิว
โอ้โห อาจารย์ก้าวก็tie-in เข้าเรื่องต่อไปได้เนียนมากเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการทำ anterior nasal packing แล้วยังมีเลือดไหลลงคอเนี่ย ก็จะพอบอกได้คร่าวๆนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องของ posterior nasal bleeding
ครับ หากสนใจเรื่อง posterior nasal packing สามารถติดตามพวกเราสองคนในคลิปถัดไปได้ครับผม
สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าผู้เรียนจะสามารถประเมินและก็ดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะเลือดออกทางจมูกได้ และสามารถทำ anterior nasal packing ได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าอยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ